ฮัลโหลทุกคน เรื่องราวของวันนี้นะคะ ก็คือจะพาทุกคนมา get ready ด้วยกัน โจทย์ของวันนี้นะคะ ก็คือไปคาเฟ่กินข้าวหลันลากับเพื่อน แต่ข้างนอกคือฟ้าฝนมืดมาก ดูจ้า เนื่องจากว่าฟ้าฝนวันนี้มันมืดครึ้มเราก็จะแต่งตัวให้มันสดใสหน่อย เสื้อตัวนี้ดีไหม น่ารักแล้วเลยเอ้ยน่ารักอยู่ แล้วก็สิ่งที่ลืมไม่ได้มันฝนตกร่ม ฉันต้องเลือกร่มให้เข้ากับชุดจ้ะ เข้าเลย เสร็จแล้วออกจากบ้านกันไปเจอกันที่อารีจ้ะ ถึงแล้วนะคะรองเท้าวันนี้ฉันสีน่ารักมาก matching สดใสสุดๆวันก็คือไม่ทำอะไรกินเมาถ่ายรูปแล้ววันนี้คือลมแรงมากฝนทำท่าจะตกแต่มันไม่ตก แต่ว่าฉันก็กางร่มกันแดดไปก่อนแล้วเรานี่มาถ่ายรูปที่มวลมหาชนจ้าอารีซอย5จ้าน่ารักสุดๆจะว่าไปอีร่มนี้มันน่ารักมากนะลายมันน่ารักอ่ะใครอยากได้นะคะไปเลยที่ Oriental Princess ถ้าเป็นสมาชิกแรกซื้อแค่795 บาทเท่านั้นหรือว่าถ้าเกิดว่าซื้อสินค้าในร้านครบ1,800ได้ฟรีไปเลยรีบพุ่งตัวไปก่อนหมดนะจ๊ะ